หลังจากที่ตัว mouse ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Darmoshark ทีนี้มาถึงคิวของแผ่นรอง mouse กันบ้าง แล้วบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าเหมือน mouse ของเขาที่ทำออกมาเลยนะครับเพราะวัสดุของเขาโหดและราคาถูกมากครับทุกคน วันนี้ผมมากับ Darmoshark pad-1 Mouse pad ครับทุกคนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นรอง mouse ที่ค่อนข้างมีความ e-sport นะครับขนาดเนี่ย e-sport มากๆสะบัด mouse ได้แบบจัดเต็มแน่นอน แค่นั้นไม่พอวัสดุของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบไฟเบอร์กลาสครับเรืองแสงได้แผ่นรอง mouse เรืองแสงได้ธรรมดาที่ไหนไม่ธรรมดานะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับคือตัวแผ่นรอง mouse เนี่ยราคาแค่หลักร้อยครับทุกคนจ่ายแบงค์พันไปมีทอนกลับมาน่าสนใจขนาดไหนลองไปชมกันนะครับเริ่มจากจุดเด่นของแผ่นรอง mouse ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับตัวแผ่นรอง mouse เนี่ยออกแบบมาเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างมีความแตกต่างจากแผ่นรอง mouse ทั่วไปณตอนนี้ในท้องตลาดมากๆนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับเขาทำเป็นรูปแบบสเปกตรัมครับทุกคนเรืองแสงได้ด้วยซึ่งปกติแผ่นรอง mouse ทั่วไปเนี่ยนะครับจะเป็นลูกเล่นแบบไฟ อาร์ จี บี รอบๆตัวแผ่นรอง mouse อะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ลูกเล่นโหดมากๆคือเรืองแสงทั้งตัวแผ่นรอง mouse เลยนะฮะสีที่วางขายในท้องตลาดมีกี่สีนะครับ ตอนนี้จะมีเวอร์ชั่นเดียวเลยคือ gen แรกนะครับสำหรับ Darmoshark ที่ทำออกมาเนี่ยจะเป็นสีเดียวแบบเดียวเลยก็คือสีที่เป็นลวดลายแบบนี้แหละที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วตัวกล่องของเขาเป็นยังไงครับทำมาเป็นลวดลายเดียวกันกับแผ่นรอง mouse เลยครับทุกคนพอแกะออกมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นตัวแผ่นรอง mouse อยู่ด้านในนะฮะขนาดของแผ่นรอง mouse เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบคูณสี่ร้อยคูณสามมิลลิเมตรนะครับคือหนาแค่สามมิลลิเมตรเท่านั้นเองเป็นขนาดมาตรฐานที่นักกีฬา e-sport ส่วนใหญ่ใช้กันเลยนะครับสำหรับขนาดนี้สำหรับกลิ่นของเขานะครับหลังจากเอาออกมาจากกล่องเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้สบายใจได้เพราะไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะฮะชนิดของแผ่นรอง mouse ตัวนี้เป็นแผ่นรอง mouse แบบ speed นะครับซึ่งวัสดุมีความละเอียดมากๆเรียกว่าลื่นเลยดีกว่าสำหรับแผ่นรอง mouse ตัวนี้เพราะวัสดุของเขาเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับทำให้แผ่นรอง mouse เนี่ยนะครับมีความเร็วในระดับเดียวกันกับแผ่นรอง mouse ที่เป็นแบบเรซินนะครับการออกแบบแผ่นรอง mouse ตัวนี้ทำลวดลายออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับสำหรับตัวผมนะมีความจีนหน่อยๆมังกรอยู่รอบตัวแผ่นรอง mouse แล้วมีฉลามอยู่ตรงกลางนะครับตามชื่อของเขา Darmoshark แล้วก็จะมีโลโก้เล็กๆ Darmoshark มาให้ด้วยในส่วนของมุมขวาล่างอีกด้วยนะครับที่สำคัญกว่านั้นคือเขาใช้เทคโนโลยี เอช ดี Printing นะครับในการปริ้นสีลงไปทำให้ภาพและสีเนี่ยออกมาคมมากๆนะครับในส่วนของด้านหลังของเขาเป็นยังไงครับตัวนี้พื้นหลังที่ทำออกมาเนี่ยละเอียดมากๆนะครับเป็นพื้นแบบยางนะฮะไม่ใช่พื้นแบบผ้าปกติแล้วก็ทำเป็นสีฟ้ามาด้วยนะครับละเอียดจริงๆแล้วการเก็บรายละเอียดของแผ่นรอง mouse เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของด้านบนนะครับจะมีความเนี้ยบในเรื่องของการทำสีต่างๆทำออกมาได้น่าประทับใจมากๆครับทุกคนอันนี้ผมต้องขอชมเลยนะครับในส่วนของขอบนะครับสำหรับแผ่นรอง mouse ตัวนี้แอบมีความคมอยู่เหมือนกันเพราะจากที่ผมลองใช้งานนะครับแล้วลองเลื่อนๆดูเนี่ยคือมีความคมระดับหนึ่งเลยนะครับอาจจะด้วยวัสดุที่เขาใช้ทำด้วยและคือเขาจะเป็นแบบตัดขอบเลยนะครับแบบไม่มีการเย็บขอบมาแต่สำหรับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับเพราะนี่เป็น generation แรกที่เขาทำออกมายังไงก็ฝากทุกคนพิจารณาสำหรับส่วนนี้นะฮะในส่วนของด้านหลังเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะเขาทำเนื้อยางออกมาได้ละเอียดเป๊ะทุกอนูเลยครับทุกคน คือเนื้อสัมผัสเนี่ยจะเป็นร่องเล็กๆนะครับแบบละเอียดยิบเลยครับแล้วความหนึบของเขาเป็นยังไงครับในส่วนของด้านหลังเท่าที่ผมลองกับโต๊ะของผมที่เป็นโต๊ะอีเกียเลยนะแบบปกติแบบลื่นๆเลยนะบอกเลยว่าโต๊ะโยกนะครับคือมันหนึบจริงๆเหมือนที่ผมบอกไว้เลยนะครับข้างหลังเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆลากหัวคมๆได้แบบสบายๆนะครับ texture ของเขาเป็นยังไงครับสำหรับแผ่นรอง mouse ตัวนี้เป็นแบบผิวเรียบครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเป็นแบบ speed นะครับมันเรียบมากๆนะครับระดับที่ออกไปแบบทางลื่นเลยด้วยซ้ำทำออกมาได้เนียบจริงๆนะฮะต่อมาคือส่วนของความยืดหยุ่นของเขานะครับสำหรับตัวแผ่นรอง mouse จากที่ผมลองแกะกล่องออกมาแผ่นรอง mouse เนี่ยมีความอยู่ทรงมากๆนะครับและใช้งานได้ทันทีไม่บิดไปตามองศาที่บิดเกลียวสมมุติว่าผมเอาแผ่นรอง mouse เนี่ยไปไว้ในกล่องสามวันแล้วกันนะครับอธิบายง่ายๆแบบนี้พอเอาออกมาเนี่ยยังวางแนบกับพื้นตรงเหมือนเดิมนะครับปกติทรงเนี่ยจะเสียแล้วนะครับแต่ตัวนี้ไม่เสียทรงเก็บทรงได้ดีมากๆนะฮะแล้ววัสดุของเขาเป็นยังไงนะครับสำหรับวัสดุของเขาพื้นผิวด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบไฟเบอร์กลาสนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วด้านล่างเนี่ยคือพื้นยางซึ่งมีความละเอียดมากๆจากการใช้งานเป็นยังไงบ้างผมจะสรุปรวมๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะโดยรวมเนี่ยเป็นแผ่นรอง mouse ที่มีความเร็วมากๆนะครับเร็วแบบลื่นไปเลยนะครับอันนี้ผมต้องบอกทุกคนไว้เพราะเขาไม่ได้ใช้วัสดุแบบเนื้อผ้าธรรมดาอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานที่ต้องใช้งานแบบช้าๆ smooth smooth ไม่ติดเร็วแบบติดลื่นอย่างเงี้ยไม่เอานะครับผมบอกเลยว่าไม่แนะนำแต่ถ้าใครอยากจะเอาไปใช้งานกับการใช้งานที่ต้องใช้ความเร็วกระชากแบบหัวหลุดสะบัดทีมีคิวให้เห็นเน้นเร็วเน้นสับนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะฮะราคาของแผ่นรอง mouse ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกคนสิ่งที่ผมรีวิวไปให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของแผ่นรอง mouse ด้านบนด้านล่างผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับแผ่นรอง mouse ตัวนี้คือคุณภาพและวัสดุของเขาครับผมบอกเลยว่าแผ่นรอง mouse บางตัวยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับและเทคโนโลยีที่เขานำมาใส่ที่ผมชอบที่สุดก็คือไฟเบอร์กลาสนี่แหละนะครับที่เป็นแผ่นรอง mouse แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความลื่นและละเอียดมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปหมดแล้วมีราคาพร้อมทุกอย่างแล้วสามารถกดสั่งซื้อได้เลยผมต้องขอขอบคุณทาง เคโมแลก ด้วยนะครับที่ส่งแผ่นรอง mouse ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานเป็นร้าน ไอ ที ที่เปิดใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด gaming mouse gaming ปัจจุบันสายพานที่เขาเอามาวางขายอาจจะมีประมาณนี้ทุกคนสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เจ้าของร้านใจดีด้วยของแถมเยอะมากๆนะครับไปสั่งซื้อกันเลยลิงก์ทุกอย่างพร้อมราคาอยู่ใต้คลิปหมดแล้วสั่งซื้อกันเยอะๆสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ